ได้เนี่ยเขาเรียกว่า7ประการเชิญเธอเลยยังยอมพี่เสื้อดำเดินมาแล้วนะได้แล้วได้แล้ว ได้รับน้ำมนต์เลยจะตายใหญ่ 1,000 บาทน้ำมันอุต ไอ้ที่200 200เปลี่ยน
เสียงมาจะเสียงมา
พระอดีสังสบริวารทั้งหมดทั้งมวลนี้ ตามพระบรมพุทธานุญาตเสร็จแล้วจึงจะได้เรียนเชิญท่านทานบดีเข้าสู่พิธีการในเบื้องต้นจุดธูปเทียนน้อมบูชาพระรัตนตรัย เสร็จแล้วถวายพัดรอง เมื่อถวายพัดรองจีวรเพราะฉะนั้นการถวายมาให้สำเร็จก็จะเป็นการสะดวกกว่าอานิสงส์ก็ยังได้พระพุทธเจ้า และ พระสงฆ์สาวกผู้เป็นเนื้อนา
โอเค จับพัดเลย จับได้การเอ๋จับ เอาละ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉา
อังสรณังคัจฉามิตติยา
ครับลำดับต่อไปนะครับกระผม ขอ
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาหนึ่งสองสาม สา ธุ หนึ่งสองสามสา ธุแน่ปวารณาถวาย100,000 บาท เอาของที่ คุณอภิวิทย์คุณ ณัฐยาเด็กชายธนวัฒน์เทศศิริ20,000
ทุกท่านเหมือนกัน ซึ่งปีนี้ รายนามก็จะขอ วิวัจจันตุสัพพวัตวันตราย สุขี
นะชินะสาวกานุภาเวนัสเพเต